นายจ๋า นี่ถั่วมาขายให้นายจ๋าแม่ตามกลับบ้านแล้วนั่นนาย เฮ้ยเฮ้ยเดินอยู่ในเกมใส่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดนะวันนี้คอแห้งแดกน้ำเป็นหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกสตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยทีผมหลงทางเดินเข้าโรเบียนอ่ะบางอยู่ไหนผมจะซื้อโรตีอ่ะเอาเงินไทยไปเล่นเงินรูปีโอ้ยใครก็ได้ช่วยทีสาวๆผมไม่ยุ่งผมเป็นคนรักแฟงบุกเข้าสวนผักและขโมยฟักแฟงอ่ะอยู่บนสเล้ง feel like กับมัดแตงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้มันคับแคง
เออบางบางบางซื้อถั่วได้ยี่สิบอร่อยแต่ยังไม่ครับโอ้ขอตังค์กันสี่สิบ
เอ้ยนี่นะจะถุงเล็กไม่มีขายหรอกราคาแค่ยี่สิบนี่ถุงแค่แบบจุใจไปเลยนุ่มบุกสี่สิบ
ถ้างั้นโอ้เขาถึงแยกนะบางแบบหยิบถั่วผสมเนื้อ
เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่บางมาไกลตั้งแต่ขึ้นบกจะลงเรือ
ก็ได้มาแต่ขออร่อยไม่เค็มอ่ะขอเค็มเกลือ
นายเจ้าอย่ากวนตีนมาแต่อีนี่ฟาดด้วยซากกระเบือ
ซิงเราสปอร์ตและกูอยากตีนผีนี่กูมาแบบ bad boy เห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
อาจากโรงแรมห้าดาวไว้น้องนับเงินขับรถชงเสาพังยับเยิงสาวสาวเรียกร้องให้ไปหาสักพึ่งสุตีนไม่ตัดกูจะเอาไปซักมึงเองเชี่ย
เฮ้ยผมเป็นผู้ชายขี้เกียจจำนอนตอนบ่ายอ่ะหลบภาษีถึงกูมีก็ไม่จ่ายอย่า feel โรนัลโดแต่ลูกบอลเขาตะข่ายตอนเป็นหนี้ก้อนโตแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ มาปะเนี่ยมาปะเนี่ย ไม่เมาไม่เมา มาเปล่า มา จริงเหรอ ไม่เมาไม่เมา ไอ้มีบ่ไอ้ ไม่มีไม่มี ไอ้ ไม่
แม่ตอมกลับบ้านแล้วนั่นนายจ๋า
เฮ้ยเดินอยู่ในเกมใส่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดนะวันนี้คอแห้งแดงน้ำเป็นหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกสตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยที สรุปอ้ายแม่นบ่เนี่ย เฮาสิเดินไปซื้อหน้าปากซอยนี่ตำรวจชุ่ม เฮ้ยไม่ได้